สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็ มาดูการอ่าขุดโอ่งครับ เอาโอ่งออก โอ้ยดินแข็งไง อยู่ในป่ากล้วยเลยครับ วันนี้ครับโดยอาจารย์เท่งฮะ ไปขับสองร้อยสองร้อยมาครับ วันนี้เสียปั๊มเรียกตัวมาด่วนครับ ต้องขุดลึกเลยครับ ถ้าทุบจะง่ายกว่าครับอันนี้ขุดเอาออกครับ เอาให้เป็นลูกที่สมบูรณ์ที่สุดครับ เบานะครับเสียเท่งเบา จานเท่งครับเบาครับ วิธีการกู้โอ่ง เนี่ยนี่จะดูอ่ะ โอ้โหอย่างลึกครับ ถ้าเป็นผมทุบทิ้งนะครับ อาจารย์ไมโครมากับทุบทิ้งแล้วซื้อใหม่ น่าจะดีกว่าครับ <laughs> เนี่ย แต่ยังว่าครับเสียดายของเก่าครับ เนี่ยโอ่งตัวนู้นเหมือนโอ่งทำเองนะครับเนี่ย เฉียดเสาไปหนึ่งหนึ่ง โอ้โหครับ หนึ่งเซนนะ เมื่อกี้ครับ หนึ่งมิลแล้วมั้งครับเนี่ยเกือบไปนะ คอยดูคอยดูอีกรอบครับดูอีกรอบ ดูครับดูครับ นี่เซนเดียวครับ นะ ลุ้นระทึก จะออกไง เออนิดเดียวครับ โอ้ยน่ามาเสียวจริง ฮะ เคยใจอ่ะ จะสอนให้ดูละอุ้ย มันนี่ตื่นเคยกวนไปเลย ชอบชอบหน้าติง ติงกี่ท่าน กูมอง เธอใจอยู่ไอ้สาวใจฟัง อยู่ใจกับบ้านเออ ขุดสระข้างบ้านครับ อู้ <laughs> เก่ามากแล้วครับเสา นานจริงครับนานมาก โอ่งนี้จะเป็น ขุดเสร็จจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ งานกู้โอ่งครับ ดูครับเสเท่งจะทำไง เหมือนขุดตอไม้ครับ แต่งัดไม่ได้ครับ ต้องให้รอบก่อนแล้วค่อยงัดอย่างนี้นะ ไปดูครับ เออฐานรถไถครับ ฐานรถไถเจ้าตัวนี้ฮะ อีซิกิ ไปแล้วครับขยับแล้ว ขยับแล้วครับขยับแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลยครับนี่ ลุ้นตามครับ ลุ้นกลัวโอ่งมันแตกเนี่ยนะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยลึกอันนั้นน่ะลึกครับ มันเป็นโอ่งใหญ่ครับ มันเป็นโอ่งอ่าใหญ่พิเศษ หนักด้วยครับผมเคยอยู่ โอ่งนี้ผมเกิดมาเห็นแล้วนะนี่ไอตัวเก่าๆนั่นนะครับ สามสิบกว่าปีผมว่าน่าจะสี่สิบกว่าปีได้ครับโอ่งใบนั้นนะ โอ่งโบราณ ยังไม่ถึงโบราณครับโบราณต้องร้อยปีนะ <laughs> องค์เก่าครับโอ้ไปแล้วครับ ขยับแล้วครับตัวนี้ ต้องประคองครับ มันลำบากตรงที่มันสองอันติดด้วยนะครับนี่ไม่ธรรมดาครับ คือถ้ามันเป็นอันเดียวห่างแล้วแมคโครขุดรอบๆได้นี่โอเคอะง่าย ฮะ อนุอนุบาลเลย ผู้มอง เวียงกือเฮ้ย กือเฮ้ยบัด บ้านเฮ้ย ในวิลึกแต่วิลึกใจมาเต้นกือเฮ้ย กึ่งกึ่งตีเต้ด้วยดู คืออาทมตีเต้ อ๋อบาทอันนี้ชมคืออาทมนะอาทม อ๋อ เฮ้ ไปทิ้ง ไปไป ทิ้ง ดาวนี่พัง โอเคครับเรียบร้อยก็เดี๋ยวเอาคนมานี่นะ